ต้องให้กินช่วงหน้าหนาว
ไปให้คุณอาแต่ว่าคุณอากินอิ่มแล้วบอกว่ากินอิ่มแล้วว่าสั่นคุณอา
มันร้อน กินแล้วมันจะ ร้อน
กินอิ่มแล้วว่าซั่นลวกก็ยังไม่ได้กินเลย
เออ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง กินหมูกระทะเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลากินหมูกระทะแล้วนะคะ
อ่ามาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
กินเสร็จก็เตรียมตัวกลับ
สวัสดีค่
มาฮะ
เตรียมตัวกลับวันพรุ่งนี้แล้ว
ะ
จะไหวใช่ไหม
แต่พรุ่งนี้อะไรจะมีคนมาสบายเนี่ย จะไปรอดเหรอจ๊ะ
ไปไหวเหรอคะ
ไม่ไหวก็สู้ค่ะ
อืม
ขนาดตื่นยังตื่นลุกลุกไม่ได้เลย
อันนี้มันติดกระทะแล้วอ่ะ
น้ำขึ้นรถเหรอ
เจ๊งเลยหางรถอ่ะ
ไม่เดินไหวได้ก่อนไม่ไปลูก
โอ้โหไม่ละ
ไหน
นางน้ำเอ้ย
เอามา
คลั่งแล้วโต
กินหมูกระทะกันค่ะพี่น้องค่ะ
อืมวางเอาเอาวางใหม่เอา
ที่จริงนั้นซื้อมาตั้งแต
เฮ้ยใครเออ่
ชุดก่อนเนาะแต่ว่ามันบ่ทัน
ใช่
เออ
ซื้อตั้งแต่เราไปอ่าแมคโครนู่น
ไหนสุกแล้วคีบใส่นี่มา
ไม่สบายก็เลยยังไม่ได้กลับ
เราจะมากินเลี้ยงวันเกิดนะอ่าย้อนหลังของพี่เทนน้องน้ำนะคะ
พวกผักพวกอะไรน่ะ ที่มันตันน่ะตรงนู้นน่ะ เออ
แต่ไม่ทันนะวันนั้นมันมืดค่ำแล้ว
เออมันสุกแล้วก็คีบใส่มา
ให้มาดามกิน
ก็ ไม่ทัน
นี่เอาไป
เออ
วันนี้ก็เลยกินแล้วสลองส่ง
เนื้อนะ กลับ
เออครับ
ไม่ได้ถูกหวยเลย
ถูกหวยกิน
โดนแดก
จะกินแม่หวย
ถูกหวยกิน
แต่นายก
โดนแดกแล้ว โดนหวยแดกแล้ว
ถูกหวยกินก็เลยกินหมูกระทะแทน
พี่เพนกลับลูก
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
กลับเนื้อร้อนมันไหม้
นายกถูกหวยได้หมื่นได้หมื่นหนึ่ง
ใครถูกหวยบ้างคะ
อือฮึ
กำไร ซื้อหมดไปเจ็ดพัน
อ๋อ
แม่น้องเทนค่ะ ถูกห้าบาท
ซื้อหมดไปเจ็ดพันได้กำไรสามพัน
ถูกห้าบาทถูกครับ
ขาดทุนไปสามร้อย
ไหน
คุณอาซื้อหมดไปเท่าไหร่กันนี่
หกร้อย
อะไรจะขนาดนั้นคะเนี่ย
ลอตเตอรี่ไง
หกใบเลยเหรอ
ใบเดียวซื้อซื้อที่เพิ่นเอาอันเอามังฟันเพิ่นเรียกว่า ไอ้สามศูนย์ศูนย์น่ะเด้
อ๋อ ได้สามร้อย
มาลงไปงั้น
สายเด็กมาบอกกูอยู่ว่าเลขเผิงกูอยากโต๊ะปากมันเลขเผิงนะมาหาตัวกูเสียเงิน
เดี๋ยวมัน
อย่าไปว่าเขาค่ะเขาอยู่ไกล
มันบอกให้กูเสียเงินไง
ตกลงเลขอะไรไม่ใช่พึ่ง
เป็นว่าพวกเป็นว่าพวกมันฟันแม่นเพิ่นว่า
ตกลงออก
ที่ละ
มาหาตัวกู
เลขเน
ตีเป็นเลขอะไร
เลขมีคือคือกระเรื่อมบวงสรวง
อันนี้ไป
เอาให้หนู
อันสองเก้าสอง
มาจะเอาผักลงมา
ใจหนึ่งสองเก้าหนึ่ง
น้ำนี่หมดแล้วบอก
อืม
น้ำน้ำไหนน้ำซุปนี่หมดแล้วนะ
สองเก้าสอง
นู่น
อ๋อเออ
คน เอารีบกินเนื้อไฟแรงละไอ้กิน
ชุดแรกยังไม่ถอยนะครับ
เออ
บอกไว้ก่อน
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่ได้กินเงินเสือสามคำเลยเพิ่งจะได้ลูกชิ้นตัวเดียวเอง
มาน้องนาง
กินหมดแล้วหมด
อร่อย
น้ำอิ่มแล้วยังอิ่มแล้วเหรอ เผ็ดโอ้น้ำจิ้มเผ็ด
อร่อยอร่อยอย่าใส่
เอาเอ้ยเอ้ยนี่หนีบเอาลูกเนื้อน่ะ
นี่แหละ ก็เรา นี่
มันสุกแล้ว
เอาใส่ตรงนี้ก่อนเนาะ
มันไหม้แล้วเทนกลับลูกเอ้า
แต่เราไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะ
ว่าอะไรนะ
ว่า ไม่ไม่
ว่าว่าทำไมมันโยนใส่แม่อย่างนั้นล่ะ
ไม่อะไรติดนี่หรอ
มันติดไหม
อะไรกันเนี่ย
ให้สาวเอื้อยด้วย
เลือดตัวใหญ่เลย
เนี่ยกินผักด้วยไหมเทน
กินแล้วนี่เนี่ย
ไปไป
เราจะลวกอะไรไว้หรือเปล่า
น้ำไปดูบ่าวสิ
ตรง
ฮะ
ไปดูบ่าวฮิปดูห่ะ
อันน่ะ
ลมมันมาทางนี้
เราจะต้มอะไรไว้นะจะน้ำแห้งบ่
ควันมันมาทางนี้แล้วมันร้อนแต่มาจานเธอไปใกล้ๆลูก
ย้ายมันหยด
อย่าให้หยด
ดีดีดี
น้ำไหมล่ะ
เออ
เสียดายน้องเพนน้องน้ำต้องไปเสียบตัวให้บ่าวคนละข้าง เด้อบ่าวใครบ่าวมันได้เมื่อวานแม่ดูบ่าวหมีแล้ว เปลี่ยนคิวงาน
ให้อีกเพียง
โอ้ยไม่ไหวจริงๆเลย
อะไรนั่นเออ
เราตัวเมียรูปที่บันชื่อชื่อชื่อได้บโรนะเนี่ยยังไม่หายดีที่ไหน เดิน อุตส่าห์ไปเดินอีก มันโมโหมันเดิน เดินคอยยังชั่วหน่อยถ้าไม่เดินมันจะแข็งตรงนี้แข็งหมด จะไม่ไหว
ลุง ลุงนกแน่นอนตลอดไปดูเนอะ
เออ
เวลาได้ลูก
โอ้
โอ้ถ้านอนอยู่ยิ่งยิ่งยิ่งหนัก
นอน
ยามเช้าเมียจะลุกเดิน
โอ้เธอกี้เอาลูกชิ้นนะจานกี่เด้
ขนาดไปเดินเดินตามเขายัง
ลูกชิ้น
เออ
นี่เหรอ
อืม
โอ้ยขาบวมเลย
โอ้
ไอ้นัดก็บวมไอ้นัดก็ยังชั่วแล้วนัด
เอาลูกชิ้นใส่อีก เนี่ยกินลูกชิ้นเนี่ยเราไปลวกอีก
หลับได้เลย
อืม
ตอนเช้าลูกเดินออกกำลังกายแถวข้างๆบ้านเนี่ยไม่ต้องเดินไกล
อีแม่ก็เดินรอบบ้านนั่นแหละ
เดินแถวนี้แหละเดินไปเดินมาแถวนี้
ถ้าไม่ได้ไปไหนแม่ก็อ้อมรอบบ้านเลยถอนไอ้หญ้ามั่งอะไรมั่งนิดๆหน่อย
ออกออกได้บ้างให้เหงื่อออกเนาะให้
ลูกชิ้นนะคะ
อืมออกกำลังกายเสียงเอ็นเฮาออกไปไปแทนเลยอ่ะอ่ะ
เหงื่อออก
ๆอืม
เหงื่อออกเลยก็ได้แห้ง
อิ่มเลย
ยมมันลดออกไป
อ่ะ
เอาผัก
อาจารย์มาเออ
ตรงนี้ตรง เส้นตรงนั้น
จะใส่ให้
ตอนนู้นเป็นไข่เลยไปหาอ้วนไปหาแบบอ้วนครับ
อะไร ฮะ
พอละ
แม่มันมีเหือกมันมีหยัง
เออหยิบให้
กินยาอะไรจะไป
น้ำจิ้มฉันหน่อย
อย่าพอลุงนกกินเยอะๆจ้า
เออเออเออพอแล้ว
กินเยอะจะได้ไม่
ในกรอกยาดิคุณอยู่กรอกยา
เรายาเคยนั่งตามกรกคุยนั่นสิ
ลูกได้บ่ฮะ
ลูกยา นั่งสูง
ลูกได้บ่
ได้ไหมลูก
ไม่ยาก
เวลาลุกเวลานั่งยาก ถ้าถ้าลุกย่างแล้วก็อันนี้ก็ย่างได้
ๆต้องหาที่นั่งสูงๆมันจะง่ายหน่อย
มันขามันยังแข็งอยู่
ใช่
มัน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 เส้นอ่ะมันมันตึง
เอาลูกชิ้นลงมาลวกนะลูกพี่แทนมาลวกลูกชิ้นให้แม่กินหน่อยสิ
พ่อก็เป็นอย่างนี้แหละพ่อก็นอนทั้งวันมัน
เอามาลูกเอาอืม
นี่นี่ยัง ข้อเท้ายังบวมอยู่นี่
ไปเจอวัวเตะอีก
เดิน เจอวัวเตะด้วยแล้วก็เจอไอ้
เยอะเจี๊ย เยอะเยอะเจี๊ย
ยาไอ้โรคนั้นมันยังก็
เลือดตัวไหนเตะ
ไม่ปวมแต่
เวลานั้น
ขายังไม่หายเจ็บเจอหัวติดอีกพ่อ
คัน เนี่ยคันหมดแถวนี้แถวนี้คันหมดเลย
แต่ผมผมคันทีหลัง
เอาจนจน
หัวถีบ
ให้กับมาคันวันนี้นะเมื่อวานไม่คันแต่วันนี้คัน
เป็นไม่มันเป็นตุ่มขึ้นมาแดงๆอ่ะ
เออไม่ไม่ตุ่มมันจะคันข้างในเลยอ่ะ
คัน คัน
นี่นี่ข้างข้าง
ไม่ควรทำอย่าง
คันตามหลัง
เป็นเพราะฉีดยาหรือ
เออ
ฝ่าตีนอ่ะ
เปล่า
มาเมื่อก็จะได้จ้ะ
ไอ้บ่าวมันก็เป็น
ยามันไล่
นี่เนี่ยจะได้มือเนี่ย
คือยามันแพ้ยา
มันไข้เลือดออกเลย
เรื่องมือเอ็นออกทาง
อืม
ลูกชิ้นนี่อร่อยเว้ย
แต่อีทดีไม่บวม
อร่อย
ถ้าบวมด้วยเมื่อไอ้นัดไอ้นัดนี่น่าโอ
หอม มันไม่ได้ลูกชิ้น
น้องไงนะ
้ย
นั่นหรอก
อืม
ไอ้นัดนี่มุกแต่มุกทมจบฟังก็ไปเว้ยนี่
แกมลุกมาตักน้ำกินนี่
เออ
ได้กีได้เวีย
ขึ้นไหม
เวียเฮิมและได้เวียตู้จะตัดตัดหนออ่ะมุกเรา
อืม ก็ก็ยังขายก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
เออเฮิม
นี่ลุกมาตรงนี้อืม
อันนั้นบวมทั้งหน้าแล้วมันเป็นผื่นคันอีก
เอาลูกเอาลุกขึ้นลูกมา
อืม
เอาเลย
ลุก
โอ้ยเจ็บเฮ้ย
หายแก้มลุกไม่ไหวไปเองอ่ะ
โอ้ยแม่กีดองตึกเอาเถอะ
อ๋อ
เตรียมจะเอเต้
นี่นะ
โอ้
นี่จะนับ
เอ็ดเฮ้ยปันมาจินรีจึงมามุย
ไอ้แกม แกมลุยนิดเดียวเลยอ่ะ
ใส่ไปมุยจินรีน้อย
พี่เทนอิ่มไหม
ยังยังยังย่างเขาบอก
เต็มยังเอา สู้กันหน่อยแกม
โตมาห้ามขี้เกียจนะเว้ยบอกไว้ก่อนพาไปเลี้ยงควายหนูเอาลุง
ครับเห็นมันจะรถรอข้าวเราเมื่อกี้แหละ
มุงมุงกี่ลูกแล้วกี่ครุนครุนเนี่ยครุนเยอะ
แล้วเข้าไปแล้วข้างใน
โอ้ยแล้วสองคนที่กินเก่งจัง
ตอนเอ็นตับนาที
ยังไม่อิ่มเว้ยคุณจะกินเงินกินเดียวอีก
เริ่มจะเป็นเป็นไข้ เป็นไข้ราวสิบนาทีแค่นั้นแหละ
อืม
สั่นติ๊ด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 สักพักหายทีนี้ลุกไม่ขึ้นเลย ธรรมดาทีนี้ไอ้ตอนเป็นไข้ไม่ถึงสิบนาทีนะแง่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 แป๊บเดียวนะ
เนี่ยน้ำเนี่ยใส่ไว้นั่นให้ จะได้ น้ำใสๆตรงนั้น
คุณเอาเกินไม่อ่ะคุณเอาเทยี่มาเพลดนะมันมุงคุยโฮมที่ยูร
พรุ่งนี้จะเดินทาง
เธอเธอมาหาพ่อเธอ
นั่งกินนาน
นะคะ ไม่รู้ว่าจะเดินไหวไหม
มานั่งนี่เดี๋ยวจะให้บะหมี่ลูก
มันจะเป็น
เอานี้จะลุก
คุณอาวนั่นเองเนาะตอนนี้ไข้คุณอาวกำลังขึ้นนะคะ
ลูกบ่
เอาไม้ไหมเอาไม้ยัน
มามาไปลูกก่อน
ยก
ไหม
บ่าวบอยนะคะอาหมีก็ยัง
ช่วยยกเบานี้ก่อน
เอาไม้ยันไหม
ปวดกล้ามเนื้ออยู่ยังไม่หาย
ยันมันขาอ่อน
ได้
ดูกำลังจะโทรมกันขึ้นมาแล้ว
เวลาเวลาลุกก็นั่งลำบากเพราะมันใช้อาศัยขาใช้แรงไง
นั่นแหละ
เองไม่กินต้องเด็กนี่นะ
ต้อง
มันลุกยากนี่แหละ
ต้องต้องหาไม้ค้ำ
มาเนี่ย
ไม่งั้น
พี่เทน
ต้องหาไม้
ไม่ไหว
ไม่ถ้ายืนได้แล้วไม่เป็นไรหรอก
เออ
ถ้ายืนได้
ยืนได้แล้วไม่ได้อะช่วงลุกแหละมันเป็นแบบ
ถ้าลุกยืนได้ไม่เป็นไร
ถ้าลุก
แต่ไอ้
นั้นแหละมัน
มันยาก
ตอนลุกนี่แหละ
มันตึงอยู่
ใช่ใช่ตอนลุกกับตอนนั่ง
จ้า
อืม
เส้นมันยังตึงอยู่เส้นมันยังไม่คลาย
ยายต้องถือไม้ตลอดไม่ได้หรอกเดี๋ยวไงหลัง
เมื่อวานนี้เดินไม่ได้เลยนะเดินไม่ได้
เห็นคุณหมอก็ให้ยาคลายเส้น
โอ้
เอาเก็บไว้ก่อน
มาด้วย
วันนี้อะพ่อเดินนะ
ยายวันวันที่สองวันแรก
คุณอาทำไมนั่งท่านั้น
เดินเกือบไม่ได้วันที่สอง
ไม่พอแล้วค่ะ
เนี่ยคลานเข้าห้องน้ำน่ะ
พี่เทนไปนั่งตรงนั้นเลยตรงกลางมันเป็นที่ว่างแล้ว
มันลุกไม่ขึ้นจนไอ้เรียกไอ้นัดอะ
เอากินมาเก็บไว้
โอ้ยายจะแอดให้
ไอ้ว้าวเอามาช่วยยกไอ้ร้อย
เป็นในสำนักแล้ว
พูน
หน่อยสองสามชิ้นก็ดีแล้ว
แต่ละคนพี่น้องเอ้ย
ได้บ้างได้เล็กน้อยต้มจืด
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่หายหายว่าหายแล้วนี่มันท้องยังสั่น
อ่ะมันร่วมนั่นแหละมันเด็กน้อยมีแต่เด็กน้อยแล้วมันร่วมไม่เป็นเลย
เหมือนจะกินอะไรก็ มันก็ไม่อิ่ม
ผักคำนึงเอา
มันยังสั่นอยู่นั่นเลย
ไม่ถึงนาที
ไว้ต้มจืดเนาะ
ก็อาจสิวุ่นวายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาแต่เลือกเอาเออก็ได้นะ
น้ำกินไป
ขออภัยหลายหลายเด้อ
นั่งไป
น้ำขม
ค่ะ
นี่เนื้อกระหนุกก็มี
น้ำส้มก็ยังขม
แล้วไหนตัวหนูไม่ใช่ตัวหนูอันไหนอะ
มาไปเรียกพี่รถมา
เพิ่งกินไปสองสามคำนะคะ
แล้วนี่ตัวใคร
นั่นแหละ
เบาเลยมั้ง
น้ำส้มก็ยังขมเลย
รจนาเอ้ย
อืม
มา
มากินมา
มา
มันจะหมดแล้วเด้อ
โลกแล้ว
มาเฝ้ามาเด้อจ้า
อืม
ถึงเวลาแล้ว
เข้ามาเข้ามาเร็ว
เบิร์ดฟ้าเด้อจ้า เบิร์ดฟ้าสิมาโทษกันบ่ได้เด้อค่ะ
มามามาไปต้มจืดมาอื่น
รอรอบสองเฮ้ยไฟดับแล้ว
ไปหากินข้าวนะ
เฮ้ยไฟดับ
จ้าแล้วแค่นั้นเลยจ้ามา
ไฟดับแล้วรอรอบสอง
เข้ามาค่ะเข้ามาไม่ว่างแล้ว
ไอ้ด้านน้ำจิ้มใส่กันแล้ว
ตัว
อะไร
กินเหมือนไอ้น้ำเดี๋ยวไม่ค่อยเป็น
ได้
แกมพอแล้วมั้งคือแกมอะ
ป้าเอาไปพอแล้วโอ้
ต้องกินกับน้ำปลายายกินกับ
ไปไป
จะระเบิดแล้ว
น้ำปลา
โอ้ท้องจะระเบิดแล้ว
มันไม่ค่อยเผ็ด
โอ้ย
ยับ
โอ้เพิ่งได้ยินวันนี้เลยแกบอกว่าท้องจะระเบิดปะ
เนี่ยมันยังตึงอยู่เลยนี่ตึงแต่ตรงนี้แหละ
ซียัวซียัวเลยไงแดง
อะรถอันนี้
ยังปวด
นี่
มือแต่คุยคุยบานได้เอง
จ้า ยังปวดอยู่เนี่ยตึงอยู่
โอ้
งั้นไม่เอาของมา
อะลวกใช่ไหม
นอน
วันแรกนี่มีตรง
นี่ของใคร
ของข้าอะไร
นี้ที่เอา
เดี๋ยวจะเลิกแล้วบอก
แม่ขาว
ไอ้ คาดเอาไว้น่ะ ตึง
นี่ตัวไหนอะ
เออเดี๋ยวจะลวกไว้ให้นก
แข็งตรงนี้ก็แข็ง
น้องมันชอบกิน
นี่ยังยกทับได้ไหม
ไหนโอนไก่ตองล่ะแกมา
เออคนนั้นน่ะ
และไอ้ตรงนี้ก็ติด
มันลุกกินไม่ได้แล้ว มันเจ็บขาไอ้นก
ติดตรงนี้
ใช่ใช่หนัก
จ้าหนักแล้วก็ติด
นี่
ต้องต้องต้องทำอย่างนี้
ขอบคุณครับนี่คือรักนะเขา
เช้ามาต้องยกอย่างนี้เลยถ้างั้นไม่ไหว
ยกจะไม่ขึ้นหรอก
อืม ขอบคุณครับ
โอ้ยวันแรกยายนี่ช่วยยกตรงนี้เลยช่วยยกขึ้นยกลงอย่างนี้เลย
ค่ะ
ลองรีบลุกก่อนว่าเดี๋ยวลุกไม่ไม่ขึ้นเว้ย
ก็ครั้นไปฉีด พอฉีดเสร็จเออหมอบอกว่า
มันมันเล่นเล่นโทรศัพท์มันอยู่
ยายพยายามเอยยกขึ้นยกลงนะ ไม่งั้นมันจะติดไอ้ตรงนี้ เส้นมันจะติด
เนี่ยอยู่พี่นันจะกินน้ำกระท่อมปะ
ก็เลยเออทำอย่างนี้เลย
แล้วเธอจะอนุคลา
เดี๋ยวว่าเต็ม
นี่ก็ยังไม่หาย
เฮ้ย
เออ
เธอจะอนุคลา
แต่เออพอยกได้อยู่
อะไรจะเอาอะไรให้
ใบตองเนาะแล้วมากินของมันนี่แหละ
วันแรกยกไม่ได้เลยต้องช่วยยก
เดี๋ยวมันก็มากินแหละ
เราเล่นเกมใบตองอยู่ข้างนอกนะ
ฮะ
ทำไปสักถ้วย
เล่นเกมใบตองอยู่ข้างนอกนะ
ครั้งแรกในชีวิตเพิ่งเป็นนี่แหละ
นี่เกมกับตอง
ไม่เคยรู้จักว่าจะเป็นไข้เป็นอะไรเลยเพิ่งเพิ่งนี่เลย
กินเป็ด
เรา
ขนาดขนาดโรงพยาบาลยังว่าป้าทำไมไม่มีประวัติกับเขาประวัติอะไรก็ไม่เคยเป็นอะไรเนาะจะไปมีประวัติอะไร
ได้
ประวัติก็มีแต่ไปเอายาคุมที่อนามัยแค่นั้นเลย
ป้าไม่มีประวัติชั่วประวัติศาสตร์หรอกไม่บอกหมออยู่แม่
อืม ไม่เคยมี ยิ่งของแม่นะไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยรู้จักเลยว่าจะไปเยี่ยมเขา
นกเห็นกล้องไหม เห็นกล้องไหม
เอ๊ะโอ้ยลืม
หรือเปล่า ว่าจะเข้าโรงพยาบาลหรืออนามัยนี่ยาก
กินน้ำกินน้ำ
มันก็ไม่เป็นอะไรเนาะ
มีคนบริการให้มันดีอย่างนี้เอง
เพิ่งไปเช็คเออสุขภาพ
เอาขึ้นตรงนี้น่ะเรียน
ปีที่แล้วที่ยาพวกยาแป้งมา
มันลวกจิ้มมันเพิ่งลวกเมื่อกี้
นั่นเช็คสุขภาพมาเจ็ด
เออเรากำลังถ่าย
เออ
พัน
เล่นวิดีโออยู่
มันลวกให้หนูไม่เห็นหมดนี่
กระดูกก็ดีมดลูกก็ดี
พอไม่ต้องใส่เยอะนะพี่น้องกินละ
หัวใจก็ดี ดีทุกทุกอย่าง
ทำอะไรพี่แกม
ไม่ได้เป็นอะไรบอกว่าเออดีทุกอย่างกระดูกก็ดี
อย่าพึ่งเลยหมดเวลาแล้ว
ความดันอะไรก็ไม่มีเบาวงเบาหวานก็ไม่มี
อืม
Ini tak cuy terah ni cungkuang nau ni.
มันเจ็บแต่หัวเข่า
Pakai nak kering perut jeung.
กินให้อิ่มพี่แดน
หัวเข่านี่เดินมานี่มันนอนไปเหยียดขานี่มัน
ไอ้กินเลยไหนแกมากินข้าวแม่
บิดอย่างนี้มันก็ปวด
เอากินแบบ
ไม่พี่
เอามาว่ะ
เดี๋ยวไปงาน
นี่ก็เดินมาข้างหลังเนี่ย
ยืมโทรศัพท์ตุ้ยนอกบ้านโยโมสิ
ไม่งั้นเลยให้โทรมา
สิเสียไปไม่มีใครโทรหรอกกลางคืนไอ้แป้งก็ไม่โทรหรอก
ขออนุญาตนะคะ
เพราะข้าวไม่ไม่โดน
สองสามวันแล้วยายแป๋วก็ไม่โทรยายแตงเออยายแตงนู่นสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปด
กี่นาทีแล้วทุกคนเนี่ย
นู่นเลยถึงจะโทร
ประมาณอาทิตย์
ยายแป้ง ยายแป้งสงสัยจะงานไม่ได้หยุดไม่ได้ยนเลยถึงไม่โทรไม่มีเวลา
ฟันมันเข้าตายาก
พี่น้องเอ้ยวุ่นวายนิดหนึ่งดูค่ะ ขออภัยหลาย ๆเด้อ
เลยเมจิตุลับมีเหรอย่าเขากลับไปแล้ว
พี่น้องไปนั่งกินกับข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ก่อนเนาะ
ทำเพเขาก็ไม่มี กลับกรุงเทพคืน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ดีค่
ขอบคุณนะคะหกสี่ห้าพี่คนหล่อ
พรุ่งนี้เดินทางแล้ว หกสี่ห้า
หกสี่ค่ะ
ไปเลยสิ
กินไปลูกกิน
โอ้ คำเสนอ
เออยืมแต่ซีจะนั่ง
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
เออ